ที่พรรคเห็นเล็งเห็นของคุณวรัญชัยนะครับก็คือคุณวรัญชัยเนี่ยมีความมุ่งมั่น ที่จะ ทำเพื่อพี่น้องชาวกรุงเทพนะครับพรรคก็เลยมีความสนับสนุนอยากจะสนับสนุนให้คุณวรัญชัยเนี่ย ไปต่อ ครับผม ในส่วนตัวนะครับก็คือมองว่าคุณวรัญชัยเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับแล้วก็โครงการต่างๆที่เขา ที่คุณวรัญชัยได้นำเสนอเนี่ยมันตอบโจทย์กับประชาชนก็คือนโยบาย สี่ ดี นะครับก็คือเกิดดี กินดีอยู่ดีและตายดีครับที่มันตอบโจทย์ของ พี่น้องกรุงเทพ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ภูมิลำเนากรุงเทพนะครับเข้าคูหาเลือกตั้งผู้ว่านะครับก็ขอฝากเบอร์ ยี่สิบสอง คุณวรัญชัยโชคชนะพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่สนับสนุนนะครับ